ปกติก็ดูแลตัวเองแบบจากภายในยเลยเออลก็เราก็แบบอายุไม่น้อยแล้วนะ,ะออสาสับเอดแล้วก็ <laughs> ต้องเน้นเรื่องการกินออการนอนพักผ่อนแล้วก็การออกกำล,ล,ลังอะยเงี้ยก็อย่างผมก็จะทำา i ทํํทแบบ i n t e r m i a t e fasting ออครัก็จะกินแค่เที่ยงอับเย็นทํามา4ปีแล้วนะพยายามคุมหุ่นให้แบบว่าพอเรามี การทำเอฟเนี่ยเราก็ไม่ต้องคุมอาหารขนาดนเราอยากกินแล้วก็กินตามใจปากได้แต่ว่าก็กินแค่ในช่วงเวลาอยางเครับแล้วก็มันก็ส่งผลให้เรานอนหลับสนิทขึ้นนะครับตอนกลางคืนเราก็ไม่ต้องย่อยอาหารอย่างเรื่องทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเราการแพทย์ก็ก็ตามแบบตามโอกาสครับผมนี้หน่อยพอไปอยู่เมริกามาก็คิดถึงคลินิกที่ไทยมากี่อยู่นู่นคือแบบโอ้หน้าใหญ่แบบก็อยู่ที่นู่นมันแบบ มันห่างหมอครับกลับมาไทยก็มีการไปจิ้มนิดหน่อยเพื่อแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่ปกติผมก็มีฉีดผิวบ้างบำรุงเวลาถ้าจะต้องออกงานหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พวกเก็บแบบริ้วรอยแบบตินกาหน้าผากอะไรเงี้ย<บ>คนภาษาอายุ30มสิบก็มองว่ามันสำคัญใช่ไหมครับผมก็มองว่าคือเราถ้าพอทํางานที่ต้องใช้อพเวอร์เรนซ์องไทยลุกเนี่ยเราก็ต้องบํารุงให้มันดูดีสมบรดแล้วนะแล้วก็มันก็เป็นแบบเซอร์วิสทีมด้วยเป็นแบบเขาเรียกความมั่นใจในตัวเองนะครับ ลองดูมามากันได้ใช่ใช่ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคาสซี่คลินิกอันนี้ก็เป็นสาขาใหญ่สาขาใหม่ที่อยู่ตรงราชพฤกษ์แล้วก็ผมคิดว่าตรงนี้เป็นหาบเลยแบบเป็นโซนที่คนอยู่เยอะนะครับผมตรงนี้จะเป็นแบบศูนย์กลางเลยแล้วผมคิดว่าทรีทเมนท์ที่เนี่ยเวลาทำออกมาเราธรรมชาตินะครับผมไม่ว่าประสบการณ์คุณหมอเขาสูงอยู่แล้วนะครับผมก็ที่นี่เด็ดหลายๆเรื่องเลยยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับชาวราชพฤกษ์ตามามาทาง รตอนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็ทํางานที่บ้านก็คือหลังจากกลับจากเรียนพอโทผมก็ทํางานอยู่ที่อเมริกาประมาณ4เดือนนะครับก็ทําเป็นเหมือนพนักงานเปลี่ยนเลยอ่ะเป็นจากเคยทำเปแสดงแล้วก็ไปเป็นพนักงานประจาทาเกี่ยวกับไฟแ a n c e ร e a l ล s t a t e f i n a n c อยู่ที่นู่นก็เหมือนชีวิตเปลี่ยนชีวิตเป็นอเมริกันด้ยเลยแบบว่าเออก็สักโตอวะครับผมแก็แต่ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากก็รู้สึกดีใจที่ตัดสินใจไปเรียนโทแล้วก็ทํางานกลับมาไทยก็มารับช่วงทำโปรเจกต์กับที่บ้านอยู่ตอนนี้ก็ทําเป็นการแบบ พัฒนาที่ดินอยู่แถวบางนาผมจะทำแบบคล้ายๆคอมมิตี้มอลตลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับมาที่นี้กระแสจับตาเยอะเลยเรื่องพี่นิวครับผมคนแบบแซวเรื่องเพื่อนเอะไรจริงก็ตั้งแต่ที่อยู่ที่นู่นแล้วเราไม่ช่วยกลับมาที่นี่ครับเห็นเป็นไงบ้างครับก็เห็นครับก็ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีคนสปอร์ตมีความเห็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเราก็สุดก็ดีใจที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราครับมันเกิดกันบ้างไหมตอนที่แบบว่าถูกจับจิ้นกันแรกๆหรือว่าถูกพูดจุดตอนแรกๆคือผมกับพี่มิวรู้จักกันตั้งแต่ก่อนทั้งคู่เข้าวงการ,รจริงๆก็ตั้งแต่เรียนมาหาลาัยเลยคเคยแบบทํางานแรกเป็นการเดินแบบด้วยกันให้รุ่นพี่คนะณะแฟชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักกันเห็นพอเห็นเขาเราเราก็เหมือนแบบ เริ่มมีสีรีสก่อนยอะไรเงี้ยครับพอเห็นเราสำเร็จเขาก็แบบเหมือนอยู่ในชีวิตภูมิใจกับเรามาแล้วพอแล้วเขาก็ยิ่งสำเร็จหลังจากซีรีส์ของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจเขาจริงก็สนิทกันนานแล้วแต่ก็เพิ่งได้เข้ามาสนิทพอที่มีความทำโปรเจกต์ที่ถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบสนิทกันมากขึ้นช่วงนี้ช่วงนี้เขเรียกว่าสนิทกันที่สุด ก็รู้สึกว่าก็ช่วงอยู่อเมริกาเวลาเขาทํางานหนักๆเขาก็อยากไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บินไปหาดุนก็ได้ไปเที่ยวกันหลายๆที่แต่ค็แบบที่มัน fit ก็ส่ายือแบบว่าตีกันอะไรเลยก็ก็ก็ยังไงก็ขอบคุณนก็ที่ที่เอ็นดูนะครับผมก็เหมือนแบบเราก็อายุไม่น้อยกันแล้วนะครับอยู่ในวงการมาสักพักเราก็เริ่มแบบเอออยาก ตามใจเขาเรียกอะไรเอออยากไปที่ไหนเราก็ไปอยากไปเที่ยวอะไรเราก็แบบไม่ได้สนทําไเลยไม่คุยกันบ้างไหมครับเพราะมันเป็นข่าวไม่กันมาอะไรเงี้ยก็ก็คุยคุยครับคุยกันตลอดป็นไหมคัก็จริงที่ช่วงนี้ก็ปล่อยจอยแล้วก็เออเหมือนชี่นชวงการอะเนาะแต่แต่ละคนก็รู้ดีว่าเวลาแสดงแบบอยู่ในอยู่ในกล้องก็อีกคนหรืออาจจะอยู่ข้างนอกก็แบบ ก็เขาก็มีชีวิตเป็นตัอะไรเนี่ยครับผมแล้วก็อายุเยอะเราก็ไม่คิดว่าเราต้องแบบ restrict ตัวเองอะไรในการทําอะไรแล้วก็ทําได้อย่างที่ใจต้องการจากรับ้วเขาก็ไปแซลค่ะว่าอันนี้เกินเพื่อนหรือเปล่าเพราะไปเที่ยวกับครอบครัวที่ญี่ปุ่นด้วยกันเที่ยวกับครอบครัวใช่ครับก็ก็รู้จักสนิทกันกับครอบครัวเขาแล้วครับแล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาก็มาตีกอล์ฟที่ทางบ้านตุนบอยรับเ ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาก็ไปเยี่ยมที่บ้านผมก็บ่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มกินข้าวร่วมกันตามโอกาสครับก็อืมกรวมก็ไปฉลองวันเกิดคุณพ่อของพี่หน่ด้วยใช่ใช่ครับก็เป็นทริปที่วางแผนไว้ว่าเขาจะเหมือนที่มี่เขางานหนักใช่ไหมครับแล้วนานๆทีเขาจะได้แบบใช้เวลาเป็นแบบทริปพักผ่อนร่วมกันทั้งหมดกับครอบครัวเขาเขาก็แผนว่าเออเป็นช่วงนี้พอดีว่าเป็นวันเกิดคุณพ่อพอดีครับก็เลย อยู่ที่นู่นก็แบบหาเป็นร้านอาหารเป็นฉลองกับพิเศษสาไวก็ชิปเปอร์ไปเลยว่ามันมากกว่าเพื่อนแล้วเคตรมีโซนอะไรเสาไวเสาไวพายเรือไม่หยุดเลยลูกเรียนรู้กันต่อไปคนที่เป็นกำลังใจสถานะตอนนี้พูดถึงสามารถพูดได้ไหมว่าเป็นแบบเพื่อนที่สนิทที่สุดหรือใจที่สุดสถานะตอนนี้เหรอครับก็ยังไงดีอะ มันมันก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันก็เรียนรู้กันไปเรื่อยยังไงก็ให้ให้ติดตามแล้วกันก็แสดงว่าพิเศษกว่าเพื่อนก็ก็ต้องรอดูจากจากเพื่อนเป็นผู้จ้นเป็นแบบเราจนตรงจับตาความสำคัญแบบนี้เราเกิดประเด็นบ้างไหมมันรู้สึกฟีลิงมันเปลี่ยนไปบ้างไหมว่าเรามองตากันหรือคืนกันคือผมก็อย่างผมก็คือ อย่างตอนนี้ผมก็ไม่ได้รับละครไม่ได้แอคทีฟในวงการบันเทิงเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าต้องทําธุรกิจแล้วมันหนักจริงๆทำแบบที่บ้านแบบเวลาไม่ได้ <c oughs> คนที่จะแบบว่าเจอรียคชั่นจากคนอื่นนะ่าจะเป็นพี่มิวมากกว่า <c oughs> เราก็จะแบบ <c oughs> เอ้ยอยังไงก็เอาที่พี่แบบว่าสบายใจดูเขาพูดซิงตลอดครับผมก็เหมือนเราเราก็เฟ็ดเฟดอ่ ผมก็ยังไม่รู้ว่านะคขาจะแบบต้องได้ได้กลับมารับละครหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้กลับมาทําแบบธุรกิจที่บ้านจริงๆแล้วก็ค่อนข้างโฟกัสเขมไม่ค่ตยกลับมาแล้วอันหนึ่งที่นึ่รู้เพิ่ว่าที่รู้จักกันมาในช่วงช่วงหลังเนี่ยแกน่ารักยังไงบ้างหรือว่าแกแบบเจ๋งยังไงคือพี่เขาก็เป็นคนแบบหนักแน่นในอุดมณติอะไรของเขาใช่ไหมครับแล้วก็เขาเป็นคนคิดเล่นเป็นลอจิกก็ เขาผ่านแบบช่วงดราม่าอะไรของเขามาต่างๆนานาเขาก็ผ่านมาได้แล้วก็จะมีรู้สึกเขาเข้มแข็งขึ้นเลยเงี้ยผมเราก็รู้สึกว่าเอออยู่ด้วยกันแล้วเราได้เรียนรู้แนวคิดจากเขาแล้วก็มาแบบเฮ้ยเราพัฒนาตัวเองได้ด้วยอะไรอย่างนี้ในขณะเดียวกันเราก็เป็นฟู้ดไซส์บางอย่างอย่างเช่นผมก็ถนัดเวลาสมมติจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นคนทำกันบ้านหมดอะไรอย่างเงี้ยจองทริปแบบว่าต้องไปที่นี่ที่นี่นะอะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขกครับมเต็มเต็มใครนักเขาเข้มแข็งมากตอนอยู่กับเราเขาก็มี ก้อนแง่สองกองแง่ีเพื่อนกันก็จะมีแบบกองแง่กองแง่กองแง่ก็ผมแน่นอนต้องเลี้งกับเราต้องเลี้ยงเราเป็นกว่าหงสองแง่กว่าผมออแล้วอย่างแล้วอย่างวันนี้วันเกิดเขามีอะไรพิเศษไหมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวก็แฮปปี้บ day ไปแล้วครับผมก็ส่งเซอร์ไพรส์ไปแล้วที่ ที่บ้านแต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่มิลานตอดมันมันใหญ่โตไลยนะของสุไพร์มันแบบไม่รู้สิเขาไม่รู้เขาอยากเก็บเป็นความลับว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แต่คือเราส่งของฝันสุไพร์ไปให้ที่บ้านแต่เราเชื่อว่าเขาจะชอบแน่ๆเพราเป็นของที่เขาอยากได้ เขาผมผมเลือกเองผมไม่ได้คิดว่าเขาอยากได้อะไรแเลยคาอยากนี้แล้วอยากเช่าใช่ครับผมเพราะบางทีเขาก็ซื้อของผมเขาไม่ถามเหมือนกันว่าผมอยากได้รแล้วทีนี้มันก็มีฉลองวันเกิดให้เขาย้อนหลังไปนะอ๋ออ๋อทานข้าวก็แบบเลี้ยงข้าวเขาเมื่อไหร่เดี๋ยวนั้นผ่านไปแล้วค่ะผ่านไปแล้วคือลูกแม่เลยครับเอันนี้เราก็รู้ใจเขาประมาณหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็อยู่ด้วยกันบ่อยอาหารขังก็เป็นพิจุนมะลิข้าวจริงชอบยังไงบ้าง จริงผมก็ไม่มีตายตัวเลยผมก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแบบความสัมพันธ์ที่เทลตี้ส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้ครับแบบปรับเข้าหากันได้ที่จูนตรงการลางแบบเอออยู่ด้วยกันมีความสุขอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วพัฒนาตัวเองได้ทั้งสองฝ่ายครับผมพอมาผมแล้วอย่างนี้มันจะสแตนด์หมันจะในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรือเราจะแล่นไปแรงๆได้ไหมครับก็ เขาจะพายกันเต็มทังประเทศเลยนะรอครับก็ก็ยังไงก็ฝากไปกำลังใจนะครับแตมีโอกาสให้งานคู <Find> ่อะไรไหมอืมอนาคตคือก็หลังจากที่ถ้างานโปรเจกที่ตุนทำอยู่มันเสร็จแล้วก็อาจถ้าสนใจก็ทีดีๆอาจจะลองรับใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเลนแต่รูปคู่มีเได้เห็นยะเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันละกันครับผม 系，且好 <Okay. S 2> <laughs>